สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะสำหรับ episode นี้จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับกองพลที่สามนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวแบบว่าสืบสวนสอบสวนค่ะ แล้วก็มีเรื่องราวของปมความลับเยอะนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ที่น่าสนใจพล็อตเรื่องมีความน่าสนใจมากๆ แต่ว่าก็ผ่อนนะคะ ผ่อนตอนปลายนิดนึงหวานว่าพล็อตมัน drop ไปนิดนึงค่ะเอาละค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ จบไปแล้ว ยี่สิบสี่ ตอนนะคะ ท่านใดยังไม่ได้ไปตามเก็บนะคะ ไอฉีอี้เลยค่ะสำหรับเรื่องนี้ ใน episode นี้หวานจะมาสรุปให้ฟังนะคะว่าตัวละครนะคะ เอกที่เป็นตัวละครสำคัญนะคะ ผู้ชายทั้ง สิบ คนในเรื่องนี้มีบทบาทสำคัญอย่างไรกันบ้างนะคะ คนที่หนึ่งค่ะ พระเอกค่ะ เฉิงปิงนะคะนำแสดงโดยคุณฉินฮาวนะคะก็เขานั้นยอมรับความอับอายนะคะของหวังต้ายงเอาไว้ค่ะที่หนีออกมานะคะ ซึ่งคำว่าหนีออกมานี่ก็หมายความว่าคือไอ้คนที่ชื่อหวังต้ายงเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นตัวร้ายนะคะ ที่อยู่ภายแบบภายใต้จมูกของเขาเลยค่ะ คือ คือเป็นคนที่แบบเขานั้นคิดว่าคืออยู่ในระดับที่ที่เขาควบคุมได้นะคะ แต่จริงแล้วโอ้โห อยู่เรียกได้ว่าใต้จมูกของเขาเลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าทำให้ตัวของพระเอกเนี่ยหมกมุ่นอยู่กับการไล่ล่าฆาตกรอยู่ทั้งๆที่ฆาตกรก็อยู่แถวๆนี้แหละค่ะ สำหรับนะคะความคุ้มคลั่งหลงไหลแบบนี้นะคะ ทำให้ตัวละครนะคะ พระเอกของพวกเราเนี่ยเฉิงปิงก็เต็มใจมากๆที่จะทำงานแปลกๆ แล้วก็มีทั้งเรื่องของเอ่อวิธีการที่เขาประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้กับรัฐนะคะ แล้วก็เดินทางทั่วประเทศอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยค่ะ แล้วก็ทำสิ่งต่างๆที่ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของงานเขาเลยนะคะ ในเรื่องนี้เขาแบบว่ามีลูกสาวนะคะ ในด้านอารมณ์นั้นแม้ว่าลูกสาวของเขาเนี่ยจะไม่ให้อภัยเขาในตอนแรกค่ะ แต่เพื่อที่จะตามล่าฆาตกรแล้วนะคะ เขานั้นน่ะไม่มีแม้กระทั่งเวลาไปเยี่ยมลูกสาวของเขานะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องของการซ่อมแซมความสัมพันธ์ความรักระหว่างพ่อกับลูกนะคะ ทีนี้ค่ะ เนื่องจากว่าตัวเขานี้ส่วนใหญ่แล้วต้องอยู่นู่นเลยนะคะ อยู่แบบนอกเมืองไปค่ะ เขาก็เลยไม่มีเวลานะคะ ที่จะต้องไปพบลุงฉีเป็นครั้งสุดท้ายอีกด้วย แล้วเขาก็ยังมอบความรักของพ่อให้กับอีกคนหนึ่งก็คือหวังเหมียวเหมียว ซึ่งรับบทโดยน้องหรนหมิ่นไปนะคะ อย่าง อย่างไม่เห็นแก่ตัวเลยก็คือเนี่ยแหละรักเด็กคนนี้แล้วก็ให้ความรักไปแบบเป็นพ่อนะคะ เป็นห่วงนั่นเองในส่วนของเรื่องเงินนะคะ แม้ว่าเขานั้นจะไม่ได้มีรายได้ที่มากนักจากการทำงานค่ะ แต่ว่าเขาก็ประหยัดเงินได้มาก เพราะเขาก็ไม่ได้มีรายจ่ายมากนักนะคะ ดังนั้นแล้วไอ้เงินเนี่ยค่ะ เพื่อนๆ ตัวละครพระเอกของเราใช้ไปกับการไล่ล่าฆาตกรนะคะ ต่อมาค่ะ พวกเขานั้นทั้งหมดนี้เลยนะคะ พวกเขาทั้งหมดก็ใช้ค่าใช้จ่ายในการเดินทางเพื่อระดมทุนไล่ล่าฆาตกรค่ะ นี่ก็เป็นเหตุผลพื้นฐานว่าทำไมพี่น้องทั้งสามนะคะ ในทีมนี้เปิดร้านไอ้บาร์บีคิวขึ้นมาใน ในเจียเฉิงนะคะเปิดขึ้นมาเพื่อที่จะระดมทุนแล้วก็จะได้ตามล่าไอ้ฆาตกรต่อนะคะในแง่ของความปลอดภัยค่ะพวกเขานั้นก็ถูกไอ้พวกอันธพาลนะคะในเจียเฉิงเนี่ยปิดล้อมเอาไว้แต่ว่าก็โชคดีมากที่หลินอิงค่ะที่รับบทโดยคุณหมาอินอินนะคะมาได้ทันเวลาเพื่อช่วยเหลือไอ้ทำให้ไอ้ตัวที่มาลุมเนี่ยหลุดไปได้นะคะไม่เช่นนั้นผลที่ตามมานี่จินตนาการไม่ได้เลยค่ะเละเทะไปหมดนะคะในรุ่ยเฉิงนะคะเขาเกือบจะถูกผู้หญิงหลงทางค่ะโอ้ยกับดักมันเป็นกับดักค่ะเพราะว่าขายยานะคะนอกจากนี้แล้วเขายังตกเป็นเป้าหมายนะคะของใครนะเชอโถเฟิงค่ะเพราะว่าเขากำลังมองหาหวังต้ายงนั่นเองแล้วเขาก็ถูกลักพาตัวแล้วก็ทุบตีด้วยนะคะถูกซ้อมค่ะนี้เมื่อไปนะคะไปเจอเหมือนกับไล่ล่าฆาตกรไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็เข้าไปที่บริเวณป่าทึบนะที่เรียกว่าป่าดึกดำบรรพ์ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีนนะคะเขานั้นก็เหมือนกับว่าถูกหวังเหมียวเหมียวนะคะวางแผนที่จะฆ่าด้วยซ้ำไปนะคะความหมกมุ่นนะคะของตัวพระเอกในการไล่ล่าฆาตกรเนี่ยก็คือตัวของเฉิงปิงนั้นโอ้โหมันมันวางไม่ได้ทั้งเรื่องเลยนะคะเนื่องมาจากว่าความเชื่อที่มันหยั่งรากลึกของความเป็นตำรวจของเขาแล้วก็เกียรติยศส่วนรวมค่ะรวมถึงความรู้สึกเอ่อรู้สึกผิดต่อครอบครัวของเหยื่อด้วยนะคะตัวละครนะคะตัวที่สองนะคะก็คือพันต้าไหนั่นเองรับบทโดยคุณหลี่ไน่เหวินนะคะเขานั้นไม่ได้เลวร้ายไปกว่าเฉิงปิงเลยค่ะในแง่ของการงานแล้วก็ความจงรักภักดีต่อหน่วยงานของตำรวจนะคะความมีเกียรติยศค่ะมันหมายถึงการปฏิบัติตามหลักการแล้วก็กฎเกณฑ์นะคะแต่ว่าคนนี้คือคือปฏิบัติ ตามกฎเกณฑ์มากเกินไปอ่ะสำหรับเมื่อสำหรับการที่จะไล่ล่าฆาตกรนี้คือทุ่มสุดตัวเช่นเดียวกันครอบคงครอบครัวพังพินาศหมดนะคะสำนักงานก็ไม่ได้จ่ายเงินนะคะไม่ได้จ่ายเงินบำนาญให้กับลุงฉีตามมาตรฐานสำหรับการบาดเจ็บจากการทำงานค่ะดังนั้นเขานะคะจึงต้องการจ่ายเงินจากกระเป๋าของตัวเองนั่นแหละให้ลุงฉีไปเองแล้วก็ไม่อยากต้องแบบไม่อยากต้องให้ทางบ้านของลุงฉีนั้นต้องได้ต้องได้รับความลำบากนะคะแล้วก็ตัวละครตัวนี้เขาก็เข้าใจความปรารถนานะคะของกองพลที่สามค่ะที่จะต้องไล่ล่าตามฆาตกรให้ได้แล้วก็เข้าใจถึงความหมกมุ่นนะคะของการตามล่าฆาตกรของเฉิงปิงด้วยแต่ว่าในตอนแรกเขายังคงพยายามที่จะหยุดเฉิงปิงนะคะทุกวิถีทางค่ะแต่อย่างไรก็ตามมันก็ก็หยุดไม่ได้นะคะเฉิงปิงนั้นเล่นทำทุกอย่างเลยที่จะต้องหาฆาตกรให้ได้บางครั้งก็มีในแง่ของไปสาย dark ๆด้วยนะคะไปแบบ <laughs> ไปสายผิดกฎหมายนิดๆนะคะเผื่อจะได้เจอตัวไอ้ผู้ร้ายค่ะอย่างไรก็ตามนะคะเฉิงปิงนี้ก็ยังคงช่วยนะคะตัวละครตัวนี้อยู่หลายครั้งค่ะแล้วก็โชคดีมากๆเลยนะคะที่คู่นี้ก็เป็นเหมือนกับคู่หูกันอีกอีกคนหนึ่งนะคะในเรื่องนี้นะคะมาที่ตัวละครผู้ชายตัวที่สามค่ะตัวสำคัญก็คือไฉปินนะคะรับบทโดยคุณหลินเจียฉวนค่ะหลังจากที่เขานั้นออกจากกองพลที่สามเขาก็กลายเป็นผู้นำรุ่นเยาว์นะคะของ บริษัทประกันภัยค่ะภายใต้การเลื่อนตำแหน่งนะคะก็คือพ่อตาเป็นผู้ที่ที่ช่วยเขาค่ะได้ตั๋วพิเศษนะคะทีนี้เนื่องจากนะคะความความหลงไหลนะหมกมุ่นในการไล่ล่าฆาตกรนะคะเขาก็เลยลาลางานค่ะแล้วก็มาที่เจียเฉิงนะคะซึ่งเขาก็เปลี่ยนนะคะจากการเป็นเอ่อเป็นผู้ที่ถือปากกานั่งโต๊ะนะคะเป็นผู้จัดการอะไรเงี้ยมาอยู่ที่เจียเฉิงค่ะเพื่อตามล่าฆาตกรนะคะณจุดนี้ก็ตอนแรกครอบครัวไม่รู้หรอกแต่พอต่อมาอยู่นานไง <laughs> อยู่เจียเฉิงนานเกินไปหน่อยนะคะก็เลยส่งก็ผลกระทบไปถึงครอบครัวของเขานะคะหัวหน้าใหญ่ค่ะที่ยินดีจ่ายค่าเดินทางก็จึงริเริ่มทำประกันนะคะให้กับเหล่าบรรดาพี่น้องที่กำลังตามล่าฆาตกรในหน่วยงานนี่แหละจากนั้นพอรับกรมธรรม์นะคะประกันภัยขนาดใหญ่มากมายก็คือมีเงินประกันนะคะมากมายเลยเพื่อจะเป็นเครื่องดึงดูดใจนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าตามล่าฆาตกรแล้วเกิดอะไรขึ้นมานะคะก็จะได้เงินประกันชดเชยให้กับครอบครัวนั่นเองค่ะก็ถือว่าตัวละครตัวนี้มีประโยชน์นะคะมาที่ คนที่สี่นะคะนั่นก็คือคุณฟันเลยนะคะรับบทเป็นอะไรนะผีหมาผีหมาในตอนที่เมื่อนะคะตัวละครเฉิงปิงนั้นสอบปากคำหวังต้ายงนะคะเขาแล้วก็หลินอิงนั้นก็ออกไปซื้ออาหารค่ะแล้วก็หลีกเลี่ยงการถูกไล่ออกจากตำรวจนะคะไล่ออกจากองค์กรตำรวจด้วยเขาเป็นอันดับสองรองจากลุงฉีในกองพลที่สามนะคะซึ่งมีโรคประจำตัวค่ะเขาก็ป่วยจากการทำงานหนักนั่นแหละแล้วก็เห็นได้ชัดว่าเขาเขาแบบชราภาพแล้วนะคะเป็นรุ่นเดียวกับลุงฉีนั่นเองค่ะเขานั้นนะคะรุ่นเขาก็ตามไล่ล่าฆาตกรมาโดยที่โดยที่ไม่คำนึงถึงสุขภาพของตัวเองนะคะกินยาสุดๆเลยเธอคือไม่สามารถจะเลิกล้มได้นะคะดูเหมือนว่าเขานั้นจะมองข้ามทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วจริงๆนอกจากการที่จะต้องตามล่าฆาตกรให้เจอค่ะและเขาก็ไม่เคยละทิ้งเลยนะคะเรื่องการหลบหนีของหวังต้ายงค่ะเพียงโทรเพียงแค่ครั้งเดียวก็พร้อมที่จะเริ่มต้นการเดินทางนะคะขอแค่ว่ามีไอ้ตัวของเบาะแสของไอ้เจ้าหวังเนี่ยแหละนะคะทีนี้ตัวละครตัวที่ห้าค่ะผู้ชายคนที่ห้าก็คือเหลียวเจี้ยนนะคะรับบทโดยคุณหลี่เสี่ยวฉวนค่ะเขานั้นเปิดร้านอาหารนะคะมีความเจริญรุ่งเรืองค่ะร้านขายดีมากๆภรรยาของเขานั้นสุขภาพไม่ค่อยดีนะคะแล้วก็ลูกชายของเขากำลังศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยค่ะสำหรับนะคะเหลียวเจี้ยนนี่เขาเป็นผู้ให้การสนับสนุนทางด้านโลจิสติกของทุกคนเลยค่ะในการติดตามหาฆาตกรนะคะแล้วก็ให้การสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะคะนั่นก็คือเขาเอ่อช่วยเพื่อนเปิดไอ้แผงขายไอ้ร้านขายบาร์บีคิวขึ้นมาเพื่อระดมทุนเนี่ยแหละค่ะให้กับกลุ่มของเพื่อนนั้นไปตามไล่ล่าไอ้ฆาตกรนะคะนอกจากนี้แล้วเขาเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ในการทำบาร์บีคิวให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะนั่นก็คือวิธีการควบคุมความร้อนของไม้เสียบไอ้ตัวของเนื้อนะคะนอกเหนือจากการไล่ล่าฆาตกรแล้วนะคะความ บ้าคลั่งหลงไหลของเขาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ ลืมความลุ่งโลดของกลุ่มนะคะกองพลที่สามของเขาได้อีกด้วยแล้วเขาก็หวังว่าดวงวิญญาณนะคะของผู้ที่ตกเป็นเหยื่อในนั้นเนี่ยจะยังคงอยู่แล้วก็รอค่ะรอการเซ่นไหว้นะคะเอาฆาตกรนั้นนะเอาแบบว่าให้มันตายให้ได้ค่ะแล้วเฉิงปิงนะคะก็จะเป็นกัปตันนะคะของกองพลที่สามในหัวใจของพวกเขาตลอดไปนะคะของคนคนนี้นะคะของเหลียวเจียนค่ะมาที่นะคะผู้ชายคนที่หกนะคะซื่อโถค่ะรับบทโดยคุณหลิวอี้เทียค่ะเหตุผลที่เขาแบบว่าโอ้โห ใช้ชีวิตแบบแบบเขาเรียกว่าอะไรดีใช้ชีวิตแบบชิลๆมาเป็นเวลาสิบปีนะคะถึงขั้นตามอำเภอใจตัวเองเลยนะคะนั่นก็เพราะว่านะคะเขาไม่มีจุดมุ่งหมายในชีวิตค่ะจนกระทั่งเขาได้มาพบกับเฉิงปิงนะคะตัวละครพระเอกของพวกเราก็ทำให้เขารู้สึกว่าเอาละชีวิตมันเหมือนมีอะไรขึ้นมานะคะเหมือนดวงตาของเขาก็คือส่องประกายค่ะเหมือนว่าเอาละต่อไปนี้มีเป้าหมายนะคะแล้วก็เกียรติยศอะไรต่างๆความมีศักดิ์ศรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นแล้วเขาก็เลยนะคะปฏิบัติการเข้ากลุ่มแล้วก็เจาะลึกเข้าไปในเอ ชาแปงนะคะแล้วก็คือเข้าไปพร้อมกับเฉิงปิงนั่นแหละจากนั้นก็ประจำการในเจียเฉิงนะคะเพื่อรอจับไอ้ฆาตกรนั้นให้ได้ค่ะซึ่งวิธีการซึ่งเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการใช้ชีวิตของเขาเลยนะคะคือเขาคิดว่ามันใช่ละอันเนี้ยคือใช่ค่ะในบรรดาสมาชิกที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่นะคะเขานั้นก็เป็นคนที่ที่ไปได้ไกลที่สุดกับเฉิงปิงพระเอกของพวกเราในการสืบสวนคดีนี้เพื่อที่จะจับไอ้ฆาตกรนะคะให้ได้ค่ะถ้าเขานั้นนะคะไม่ได้พบรักแท้ของเขาในเจียเฉิงเนี่ยเขาก็คงจะจับฆาตกรได้แล้วเพื่อนๆคือเขาหยุดหยุดไปก่อนนะคะ <laughs> หยุดไว้ที่ตรงนั้นแหละค่ะเพราะว่าเขาเจอนะคะคนที่เขารักแล้วเขาก็เลยโอเคแต่งงานดีกว่าแล้วก็แบบใช้ชีวิตมีครอบครัวดีกว่านะคะแล้วเขาก็ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยค่ะเพื่อนๆเป็นเป็นตัวละครที่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือไม่ก็อดีตของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะแต่ว่าตัวละครตัวนี้นะคะไม่ใช่นะคะซือโถค่ะทีนี้ตัวละครตัวที่เจ็ดนะคะเสี่ยวซูค่ะเสี่ยวซูนั้นเขาเป็นคนสุดท้ายนะคะที่ยินดีจะลาออกจากการเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะการสวมเสื้อผ้าของเอ่อข้าราชการนะคะถือเป็นความภาคภูมิใจของเขานะคะเนื่องจากว่าพื้นเพของเขาก็มาจากพื้นที่ชนบทค่ะเพราะฉะนั้นการได้ทำงานแล้วก็ใส่เสื้อที่เป็นที่เป็นแบบยูนิฟอร์มแบบนี้ถือว่าเท่มากๆนะคะคือมันเป็นความภูมิใจของเขาที่เขาจำไว้ในชีวิตตลอดไปค่ะแต่หลังจากที่เขาถอดแล้วนะคะก็คือทำให้ครอบครัวของเขาที่อยู่ที่ชนบทไม่สามารถจะเชิดหน้าขึ้นได้แล้วนะคะนอกจากนี้ในเวลาต่อมาเขาก็กลายเป็น กลายเป็นยังไงดีล่ะคือพอออกจากเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่มีคนที่นับหน้าถือตาครอบครัวของเขาแล้วเวลาเขาไปแต่งงานอะไรเนี่ยเขาก็เป็นลูกเขยที่ที่โดนขกสับในครอบครัวของของภรรยาด้วยนะคะมาที่นะคะลุงแปดค่ะลุงแปดรับบทโดยนะคะหยางซินหมิงค่ะซึ่งก็กำลังจะเกษียณอายุพร้อมกับเหรียญรางวัลเลยนะคะเหรียญรางวัลนี้ได้มาจากเกียรติประวัติในการจับกุมพ่อค้ายาเสพติดสองรายด้วยกันค่ะแต่นะคะเขานั้นก็กลับได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุซึ่งก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเลยที่ลุงชีนะคะโกรธมากๆแล้วก็ทำให้เอ่อเลือดในเส้นเลือดนะคะปกติแล้วลุงฉีก็เป็นแบบเหมือนโรคหลอดเลือดในสมองอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอได้รู้ข่าวเช่นนี้ก็ยิ่งอาการนะคะหนักขึ้นมาใหญ่เลยค่ะซึ่งณจุดนี้นะคะก็ยิ่งทำให้นะคะตำรวจในวัยเกษียณที่มีผลงานมาแล้วนะคะโอ้โหโชคโชนขนาดนี้มีความกังวลมากๆเกี่ยวกับกัปตันทีมนะคะอดีตกัปตันทีมของกองพลที่สามอย่างตัวพระเอกเฉิงปิงนะคะซึ่งเขานั้นก็ถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลาสิบปีเนาะโอ้โหเรื่องราวมันก็เข้มข้นนะคะทีนี้ค่ะคนที่เก้านะคะคนที่เก้านี่คือเอ่อคุณเฉาหมิงฮัวนะคะรับบทเป็นผังเชี่ยนเฉิงนะคะคนคนนี้ค่ะก็หลังจากถูกวางแผนนะคะคือตกไปอยู่ในแผนการนะคะของหวังต้ายงแล้วเนี่ยเขาก็ได้เสนอรางวัลเพื่อระบายความโกรธค่ะใครก็ตามที่แบบว่าจับไอ้เจ้าหวังต้ายงได้เนาะได้เงินรางวัลด้วยนะคะก็คนนี้แหละก็จัดให้นะคะมีค่าหัวนั่นเองค่ะแม้ว่าเขานั้นจะไม่ใช่คนดีนะคะแต่ว่าเขานั้นก็มีความหมกมุ่นเช่นเดียวกันในการแก้แค้นค่ะแล้วก็ไอ้ตัวที่เป็นศัตรูของเขานั่นก็คือศัตรูของของคนทั้งเรื่องนะคะคือเจ้าหวังต้ายงเนี่ยแหละค่ะ ก็เอาเป็นว่านะคะก็มีทั้งคนลงแรงคนลงเงินโอ้โหมีสปอนเซอร์ทุกสิ่งอย่างเลยนะคะทีนี้ค่ะไอ้ตัวสำคัญต้องเป็นตัวที่สิบที่หวานกำลังจะพูดถึงนะคะหวังต้ายงนั่นเองรับบทโดยคุณเฉินหมิงฮาวนะคะเขานั้นไม่มีการศึกษาค่ะเพื่อนๆแต่ว่ามีความต้องการเงินเนี่ยแทบบ้าเลยหมกมุ่นอยู่กับการหาเงินนะคะยังไงยังไงก็ต้องมีเงินเยอะๆค่ะดังนั้นเขาก็เลยพานะคะเหล่าบรรดาพี่ชายน้องชายไปก่ออาชญากรรมเอาไว้ด้วยนะคะโอ้ยเสียชีวิตแน่นอนค่ะเสียชีวิตเพราะความโลภในการอยากจะมีเงินเยอะๆของเขานะคะแต่ก็เรียกได้ว่าเนาะใช้คำว่ากล้าหาญได้ไหมเป็นอาชญากรที่มีความกล้าหาญนะคะแล้วก็เสียชีวิตเพราะความโลภนั่นแหละคือเป็นเพราะว่าเขานั้นเข้าใจผิดนะคะเขาเหมือนกับว่าไม่เชื่อว่าสกายเน็ตนั้นจะไม่รั่วไหลอะไรเลยอะไรแบบนี้ค่ะคืออย่างไรก็ตามนะคะคือการเป็นอาชญากรก็ไม่ได้ว่าจะต้องอยู่คนเดียวได้ไงเพราะฉะนั้นมันก็มีจุดที่ ที่เป็นข้อสงสัยว่าโอเคข่าวอาจจะรั่วออกไปจนคนตามเขาเจอได้จากจุดนี้จุดนี้นะคะ เฉพาะในกรณีนะคะที่กล้าก่ออาชญากรรมแล้วก็ซ่อนตัวอยู่ข้างๆไอ้คนที่ตามล่าเลยค่ะ ก็ถือได้ว่าไอ้ตัวนี้นะคะ หวังต้ายงมันก็เลยสามารถหลบหนีออกจากเมืองค่ะ มันโอหลบหนีออกจากเมืองเนี่ยมันหลบหนีจากผ่านท่อระบายน้ำนะคะ แล้วก็เข้าไปโผล่ที่ไหนมันก็ไม่กลัวอย่างเช่นเอาไปโผล่ที่ครัวด้านหลังอะไรอย่างนี้แล้วก็โอ้โหคือบ้านที่มันไปโผล่นะคะก็เป็นบ้านของยังไงดีล่ะของคนที่ที่ตามล่ามันเอาง่ายๆค่ะแล้วสิ่งอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ทำให้แบบคนก็หากันไปทั้งเรื่องเลยนะคะยี่สิบสี่ตอนเนี่ยว่าเป็นใครแล้วอยู่ที่ไหนเนี่ยก็เพราะว่าไอ้ตัวคนนี้นะคะเขามี ไอ ดี อ่ะมีบัตรประชาชนอ่ะสวมรอยของคนอื่นค่ะแล้วก็ได้ผ่านการเหมือนกับทำศัลยกรรมใบหน้าพลาสติกอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะนอกจากนี้แล้วก็ยังมีหน้าไปแบบว่าแต่งงานอยู่กินกับภรรยานะคะ <laughs> มีแบบทุกอย่างนะคะสร้างสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมาเลยนะคะแต่ว่าก็ใช้ชื่อว่าหวังต้ายงอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ทำมาหาเลี้ยงชีพด้วยภายนอกก็ดูว่าเป็นอาชีพสุจริตนะคะก็คือเปิดร้านฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์ค่ะเป็นเหลาป่านแล้วก็หาเงินนะคะอีกด้วยโอ้โหถือว่าเรื่องนี้พล็อตเรื่องมาเรื่อยๆคือเอ่อสนุกมากๆเลยนะคะแล้วก็แหมเนี่ยแหละตอนท้ายนะคะก็ที่หวานบอกว่า drop นิดนึงอ่ะนะก็ตรงเนี้ยแหละเพราะว่ามันก็มีบางอย่างที่มันก็ไม่สมเหตุสมผลนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะตัวของอาชญากรนะคะอย่างหวังต้ายงเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่เห็นแก่ตัวอย่างสุดๆเลยนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของ episode นี้ถ้าท่านใดได้ดูบ้างแล้วก็คงจะนึกถึงบรรยากาศนะคะของเรื่องว่าโอเคแต่ละคนนี้เขาทำอะไรเนาะแล้วฉากที่เขาไปเจียเฉิงพวกเขานั้นทำอะไรกันบ้างนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงหวานลาไปก่อนนะคะถ้าใครสนใจเรื่องนี้ก็ไปติดตามดูกันได้ที่ ไอ ชี อี นะคะหวานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ